้ามืดแล้วได้อย่างกินแรงเนาะเมือนี้นะมือนี้ข้อสิพาทุกคนมาตําเจลกุ้งใส่มะกอ,อกกินแซ่บๆเนะาะทาบิดขอกะสีเอากุ้งให้ไปล้างน้าให้สะอาดใจขี้เนื้อออกดีๆแล้วก็เอามาตามําใส่มักเพชดผงรือวมามักเพชปปนเนาะใส่เกลือเป็นนัวตําลงไปเลยตาให้มนมุ่นๆแล้วก็ซิม,มาปรุงด้วยะนะผักหอมเข้าคั่วเนาะปลาแดกมักนาวมะก,กอกแล้วก็ซิมด้วยตมใจมากเลยทุกคนมากเข้มข้นกับเพิ่ม,มน้ำปลาเพิ่มปลาแดกได้ ปรุงเครื่องแซบเหี่ยมหอยแล้ว,ลวเนาะเขากะสิบแบงส่วนหนึ่งฮ้ลุงไปคั่วทุกคนคั่วให้มันสุกเนาะแม่ว่าอยากกินอันดิบในอันสุกในหะนะทุกคนออมาเด้อมาเด้อทุกคนเอ,อ้เจียกุ้งแซบแล้วแล้วมากินน้ำกันพักท้ายสบายดีทุกคนมาเด้อกินข้าวน้ำกันกินกับอันเจียกุ้งเนาะ พักแถวเท่ากันดีขนาดนั้นเลยนะครับอันก้อยกุ้งเจ้ากุ้งเนาะอืมเป็นข้าขนาด อ,อยากให้พวกเจ้าได้ลงขนาดเลยบอกพีชน,นะ่อยน,ยนย้อยแต่ว่าพดคักคากเดยนี